ไอ้งานเขาก็เพิ่งย้ายไปลงได้ครึ่งวัน
โอเคครับ สวัสดีครับผม
ค่ารถหกนี่
อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ
โอ้ก็ก็ตามมาตะกุกตะกา
<laughs> วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับรถดัมเนาะครับเนาะ
จ้า จ้ามาดูคนงานหน่อยสิจ้า
เคสนี้เป็นเคสเดียวกันกับต่อแต้มกับโจโจ้เลยครับ เหมือนกันเลย
โอ้ช่วงนี้แบบนู้น
อืม คันนี้ก็เป็นรถเบาครับ ไม่เป็นไรมากนะครับ เป็นแค่ฝั่งคนขับนิดหน่อย อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับ นี่พ่อเป็นคนขับเองครับ <laughs> โอ้แกบอกมองไม่เห็นครับ ว่ากันไม่ได้ครับผม อันนี้พ่อเป็นคนขับเองครับ เหตุการณ์นี้ก็ ชนกันเองกับทีมงานเดียวกันนะครับ อันนี้เหมือนกันกับโจโจ้เลยกับต่อแต้มนะครับ เหมือนกันเลย อันนี้เป็นเดก้าครับ หัวตอนเดียว <laughs> อันนี้เป็นเดก้าหัวตอนเดียวครับ ไม่อยากให้มันเกิดหรอกครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับเนาะ แต่ชนกันอีกคันหนึ่งนี่กำลังลากมาครับ กำลังลากมาคันนั้นเป็นรถหนักครับ คันนั้นค่อนข้างจะอาการ เจ็บหนักกว่าคันนี้หน่อย แต่สำหรับคนขับ ปลอดภัยดีนะครับ คนขับคันรถหนักก็ ก็น่าจะเจ็บขาหรือว่าโดนนิดหน่อยครับ นี่ครับญาติพี่น้องกำลังมาดู แต่ไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้วครับ ถือว่าปลอดภัยทั้งคู่นะครับ ไม่ รถหนักกับรถเบา นี่น่าจะซ่อมได้อยู่ เปลี่ยนประตู เปลี่ยนประตูแล้วก็ดึงเสาหน้านี่น่าจะได้อยู่ครับ อาการไม่หนักเท่าของต่อแต้มนะคันนี้ อาการเดียวกันเลย
รถตะครุมกับรถ
เคสเดียวกันครับ
ไม่รู้
นี่กำลังแยกออกมาหนึ่งคัน อีกคันหนึ่งกำลังเอามาครับ ไม่รู้จะเอามาได้หรือเปล่านะ
ประตูเปิดไม่ได้กระจกก็แตก
เพราะว่าเป็นรถหนักคันนั้นน่าจะกำลังไปลากอยู่ เอ้ย
เอาหนูออกก่อนลูกเขาก็ถ่ายรูป
ทำไมแก
ประกันก็
โวยวายแต่
เองแหละเนี่ย
คันนี้ เพิ่งวางเครื่องใหม่เมื่อก่อนเป็นร้อยเจ็ดห้าครับ วางเป็นร้อยเก้าห้า เพิ่งวางเครื่องน่าจะได้ยังไม่ถึงอาทิตย์แล้วมั้ง ใช่ไหมพ่อถึงอาทิตย์ยังวางเครื่องใหม่
อาทิตย์กว่าแล้ว
อาทิตย์กว่าแต่เพิ่งได้วิ่งงาน
วิ่งงาน สองสามเที่ยวก็ ห้าวันประมาณห้าวัน
วิ่งงานประมาณห้าวัน
วันนี้มาตั้ง
วางเครื่องใหม่ด้วย วางเครื่องใหม่หมดไปน่าจะ แสนสองแสนสองแสนนั่นละมั้ง
อืม
แหมอันตรายครับ
แล้วบาทำไม ซ่อมเองเนาะ
เป็นแค่หัวมุมขวานะครับมุมคนขับเหมือนกันเลยเปี้ยเลยกับของตอแต้มต้องรอครับอีกคันหนึ่งไม่รู้จะลากมาถึงตอนไหน
ครับครับครับ
ในรวมๆก็ ไม่เป็นอะไรมากนะครับหัวฝั่งนี้ก็ยังอยู่ดีนะครับ ไม่ถึงเครื่องนะครับแค่ เออก็น่าจะไม่ถึงหรอก เครื่องนี้ไม่ถึงครับ หม้อนงหม้อน้ำอะไรโอ้น่าจะถึงหม้อน้ำอยู่ นี่ครับ หม้อน้ำน่าจะผลักล้มมานิดหน่อย น่าจะ
อะไร
ไม่เป็นไรมากนะครับสำหรับเครื่องนะครับแค่ หัวมัน ผลัก ผลักหม้อน้ำไปข้างหลังนิดนึงครับ ต้องรอนะครับ ต้องรออีกคันหนึ่งมาก่อน อืม นี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานรถดั้ม ทีมงานไหนๆนะครับต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับต้อง ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับมันไม่เตือนเราก่อนนะครับ
การช่างอย่าไปยุ่งกับ
<laughs> ยังครับ <laughs> แกอยากมีส่วนร่วมหน่อย <laughs> เออ ระมัดระวังครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานไหนก็อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะวัยรุ่นเยอะจังเลย ให้กำลังใจครับเดี๋ยวก็ผ่านไป ทีมงานเดียวกันครับ เกิดเวลาอุบัติเหตุมันจะเกิดนี่มันก็ไม่บอกเราโอ้ยหมานี่เนาะ เราต้องระมัดระวังกันเองครับนี่แหละเขาไม่ชนเราเราก็ชนเขาพี่น้อง ก็ถึงจะซ่อมก็ไม่หนักเท่าไหร่ครับนี่ นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุการณ์ครับ เอาไว้เตือนพี่ๆน้องๆนะครับ ชาวรถบรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะรถบรรทุกหรือรถอะไรก็แล้วแต่แหละ ต้องระมัดระวังกันให้มากๆครับ นี่ก็ต้อง ให้กำลังใจกันต่อไปครับ ไม่เป็นอะไรมากนะพี่น้องนะ ประตูนี้ไม่แน่ใจว่าจะเคาะคืนได้หรือเปล่านะครับ แต่เสานี่น่าจะเบี้ยวเข้าไปนิดนึง เสาหน้านี่ ประตูนี้น่าจะเคาะได้หรือเปล่า ถ้าเคาะไม่ได้ก็ แค่เปลี่ยนประตูดึงเสานี้ ดึงเสานี้เปลี่ยนประตูก็น่าจะได้ เออ อืม อีกคันยังมาไม่ถึงครับ กำลังไปลากไม่รู้จะลากมาได้ไง มีรอยเบียดไปที่ล้อครับนิดนึง แล้วก็แค่นี้แหละนะครับ ไฟสปอตไลท์มีแตกไปดวงหนึ่งครับ คนขับครับก็จะเป็นพ่อครับ ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วครับ ปลอดภัยดีก็ดีแล้ว แม่แกบอกเพิ่งเปลี่ยนเครื่องมาได้อาทิตย์กว่าๆครับนี่
เป็นวัดจาอะไร
โอ้ สวยเลย
นะเราก็โมก
ปกติปกติใครขับ ปกติขับเองใช่ไหม วันนี้ให้พ่อไปขับ เมื่อวานใครขับล่ะ อ๋อ แต่วันนี้พ่อไปขับ
ก็ขับแทนนี่เขามาอาบน้ำบอกว่ามาอาบน้ำนาน
โอ้ ผมว่า อ๋อ ธรรมดาเนาะ มันเวลามันอุบัติเหตุทำยังไงได้ เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแหละ ปกติขับเอง อันนี้มาอาบน้ำให้พ่อมาขับ โอ้ แป๊บเดียวเองเนาะ <laughs> โอ้ ชั่วโมงกว่า โอ้ กลับมาบ้านชั่วโมงกว่าครับ ปกตินี่ขับเองครับนี่ เปลี่ยนมาอาบน้ำให้พ่อไปขับแป๊บเดียวเอง
โอ้บอเทนน่ะนายมูที่เราบอ
อืม บ้านบ้านอยู่ตรงนี้บ่ที่บ้านบ่ อ๋อ ปกติจอดรถไว้ตรงไหนอ่ะตอนเย็นอ่ะ อ๋อ
แต่เรา
ปกตินอนบ่อ ประตูฝั่งนี้เปิดไม่ออกเลยนะครับ เปิดไม่ได้ เพราะว่าน่าจะโดนเบียดจนหูประตูเสียแล้ว
ใจระวัง
สภาพนี้น่าจะเคาะได้อยู่เนาะ ของตอแต้มนี่เละกว่านี้เยอะครับ ก็ยังดึงได้ นี่น่าจะแค่ทำเสาใหม่ แล้วก็ประตูใหม่ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้ว หัวนี่มันเลื่อนไปไหม ได้ดูไหม มันเลื่อนไหม ไม่เลื่อนหรอกมั้งนะ
เลยนะบอก
อืม มันเฉียวเฉียว
รอตรอง
แค่หัวหม้อน้ำโดนนิดหน่อยใช่ไหม
โอ้ยเท่
อืม เป็นกำลังใจให้ครับ อ่ะไม่ว่าจะทีมงานไหนหรือใครเป็นใครเดินทางไปไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกๆท่านแล้วกันเนาะ
คนอะไร
อืม
ราค่ะโอ้หมอตรงนี้ที่จะถามโอ้มันใกล้มันไปหราตั้งว่าตรงเสร็จไว้มุมกลางนู้นต้องปักเสาไฟฟ้า
อ่ะ
เนี่ยตอนแบบมุมกลางนู้น
มองไม่เห็นกันครับมองไม่เห็นเนาะ อุบัติเหตุครับฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ครับระมัดระวังกันด้วยนะครับพี่น้อง เดินทางไปไหนมาไหนระมัดระวังกันด้วยครับ
ถึงขนาด
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ ลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมสวัสดีครับ